ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ว่าพามา ตะลุยห้างสรรพสินค้าแต่ว่าอย่างไรนะคะ วันนี้คือมีเวลาและมีโอกาสก็เลยมาดูหนังนะคะ เรื่อง Last Summer แต่ทีนี้นะคะ เรื่องของเรื่องเลยก็คือว่าได้มีคำถามเนี่ยถามพลอยกันเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียวว่า อยาก เป็นคนที่มั่นใจเหมือนกันกับพลอย แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าขี้อายอะสิจะทำยังไง เราต้องขอสาวเราเรื่องก่อนนิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพลอยเองไม่ได้เป็นคนที่มั่นใจ ไม่ได้เป็นสาวมั่นอะไรขนาดนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเด็กๆเป็นคนที่ขี้อายมากขี้อายขี้กลัวคนต่างๆนานาสารพัดแต่ทีนี้พลอยต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อนะคะ เป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าได้เปลี่ยนให้กับพลอยเป็นคนที่กล้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวต่ออะไรในสิ่งที่ไม่ควรกลัวนะคะ จนทุกวันนี้ก็เลยกลายมาเป็นสาวมั่นอย่างนี้ พ่อของพลอยฝึกให้พลอยแบบเป็นคนมั่นใจโดยการพาพลอยไปในสถานที่ต่างๆ ที่มีผู้คนเยอะสังคมกว้างๆตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นวันเด็กอะไรต่ออะไรนะคะ พ่อพลอยก็จะบังคับให้พลอยไปหมดนะ ก็เป็นสาเหตุนี้แหละที่ทำให้พลอยเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ในเรื่องของการแบบว่าเวลาเข้าร่วมกิจกรรมอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ก็เขาก็จะให้แบบพลอยไปทำแต่ว่าพลอยเองเนี่ยเรื่องของเรื่องคือพลอยเป็นคนขี้อายด้วยพลอยก็จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ก็จะแบบ พ่อจะมาให้พลอยอะไรไปอย่างนี้แบบไม่เอาอ่ะก็คือแบบจะแบบหน้าแบบหน้านิ่วคิ้วขมวดมากเลยนะคือแบบหน้าแบบ ก็คิดดิหน้าเมื่อก่อนอะหน้าเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นใช่ป่ะแล้วก็บวกกับแบบว่าหน้าแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดก็ขมวดกันเลย ก็จะหน้าบึ้งบางทีก็แทบจะร้องไห้เลยพ่อบังคับให้ไปเล่นเกมในวันเด็กก็ไม่กล้า แต่คุณผู้ชมคิดดูสิคะว่า แค่สิ่งแค่นี้ดิฉันกลับไม่กล้าแล้วอะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าน่าอับอายขายขี้หน้าตรงไหนเลย แต่กลัวเป็นด้วยความกลัวเป็นที่จิตใต้สำนึกของเราอะสั่งการเองใช่ไหมคะ อันนี้พลอยขอมาเป็น ผู้เป็นวิทยาทานให้กับทุกๆคนเลยละกันว่า อย่าได้กลัวกับสิ่งที่ไม่ควรกลัว แล้วก็อย่าได้กลัวในสิ่งที่ไม่ควรยังไม่มาถึง แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ อย่าสั่งจิตใต้สำนึกของเราให้กลัวกับสิ่งนั้นๆที่ไม่ควรกลัวนะคะ อย่างเช่น การแต่งตัวเราอยากจะแต่งอะไรถ้าเรามั่นใจสักอย่างเรา คิดว่ามันแต่งออกมาแล้วดูดี แต่งไปเลยทำไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไร เวลาไปในที่ไหนเชิดเชิดเลิศเลิศเข้าไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ต้องไปเดินแล้วแบบลองคิดดูพลอยจะทำท่าเดินให้ดู ถ้าอย่างเราเดินแบบที่ไหนก้มหน้าก้มตาอย่างเงี้ย ก้มหน้าก้มตาอย่างเงี้ยแต่กลับเดินอย่างนี้ เดินเชิดเชิดเลิศเลิศอย่างนี้อันไหนดูดีกว่ากันให้ลองเปรียบเทียบดูเอาเองนะคะนี่เลยวิธีการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นความมั่นใจลองทีละนิดทีละน้อยนะคะรับรองว่า เปลี่ยนคุณได้จริงๆนะเชื่อพลอยสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้แล้วนะคะขอลากันไปเพียงเท่านี้ละกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วมาดูหนังตอนรอบ 4:10 ดูเรื่อง Last Summer เพิ่งจะมีเวลาได้มาดูนะคะก็มาดูรอบสุดท้ายปิดโรงให้เขาด้วยเลยนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะดูหนังเผื่อนะคะสวัสดีค่ะ